สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านสู่ช่อง motobikesolo ไลฟ์สไตล์คุยกันสบายๆ สารพันสาระทุกเรื่องราวของรถมอเตอร์ไซค์ทั่วโลกทั้งรถเล็ก รถใหญ่นะรถยุคใหม่ยุคเก่ารถคลาสสิกเรโทรหรือสไตล์โมเดิร์นทุกประเภททุกสไตล์และก็เทคโนโลยีต่างๆ ที่เกี่ยวข้องก็จะลงสลับสับเปลี่ยนกันไปนะก็รถทั่วโลกทุกแบรนด์ไม่จำกัดค่ายไม่จำกัดสีไม่จำกัดแบรนด์นะและยังไงก็ตามหากช่องนี้ตรงกับจริตของทุกท่านโปรดให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับกราบคารวะมายังทุกท่านครับเชิญรับชมรับฟังเรื่องราวของคลิปต่อไปได้เลยโดยเสียงของผู้ช่วยของผมเองนะครับมีอะไรขาดตกบกพร่องหรือออกเสียงอะไรผิดไปก็ต้องขออภัยแทนผู้ช่วยผมด้วยนะครับเด้อขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับวันนี้เราจะมาดำดิ่งสู่โลกของมอเตอร์ไซค์สองล้อค่ะ ที่บางทีเอ่อเส้นแบ่งระหว่างความเร็วสุดขีดกับความอันตรายเนี่ยมันบางมากๆเลย จนกลายเป็นตำนานที่ทั้งน่าเกรงขามแล้วก็น่าหลงไหลไปพร้อมๆกัน เรื่องราวที่เราจะมาแกะกันวันนี้อ้างอิงจากบทความในวิกิพีเดียนะคะ เกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ที่เรียกว่าเป็นไอคอนจริง ๆ ค่ะ Kawasaki เอช วัน Mark สาม
ครับผมใช่เลยครับ เราจะมาดูกันว่า เอ๊ะ อะไรที่ทำให้มอเตอร์ไซคันนี้เนี่ย มันดังเรื่องความเร็วมาก แรงมาก จนได้ฉายาที่ฟังดูเอ่มน่ากลัวนิดๆนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ก็กลายเป็นมอเตอร์ไซค์ที่คนอยากได้อยากสะสมกันทั่วโลกเลย มันมันมีความขัดแย้งที่น่าสนใจมากๆครับใน เอช วัน เนี่ย
เอาละค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยตำนานบทนี้กันเลย ภารกิจของเราวันนี้ก็คือการสกัดเอาแก่นสำคัญ เอาเรื่องราวเบื้องหลัง แล้วก็ความหมายที่ซ่อนอยู่ จากข้อมูลที่เรามีนี่แหละค่ะ เพื่อจะทำความเข้าใจว่าทำไม เอช วัน Mark สาม ถึงยังเป็นที่พูดถึงกันเยอะมากจนถึงทุกวันนี้ จุดเริ่มต้นเลยนะคะ ต้องย้อนไปนิดนึง ปลายปลายยุค หกสิบ อ่า ตอนนั้นตลาดมอเตอร์ไซค์นี่แข่งกันดุเดือดมาก
ครับผม ยุคนั้นนี่ใช่เลย
คาวาซากิตอนนั้นอาจจะยังไม่ได้เป็นยักษ์ใหญ่เท่าบางค่ายนะคะ เขาก็กำลังมองหาหมัดเด็ดเลยค่ะ ที่จะสร้างชื่อ สร้างส่วนแบ่งการตลาด โดยเฉพาะในตลาดใหญ่ ๆ อย่างอเมริกาที่แบบโหยหาความเร็วกันสุด
ประเด็นนี้น่าสนใจครับ คือช่วงนั้นเนี่ย Honda เพิ่งเปิดตัว ซี บี เจ็ดห้าศูนย์สี่ เครื่อง สี่ สูบ สี่ จังหวะ ที่แบบโอ้โห สร้างมาตรฐานใหม่เลยทั้งเรื่องความนุ่ม เทคโนโลยี แต่คาวาซากิเลือกทางที่ต่างออกไปครับ เขาเน้นไปที่เอ่อความแรงดิบๆเลย เป้าหมายที่ตั้งไว้ตามข้อมูลคือต้องทำรถ ห้าร้อยซีซีให้ได้ หกสิบ แรงม้า และก็ที่สำคัญ quarter mile หรือ สี่ร้อยสอง เมตร ต้องต่ำกว่า สิบสาม วินาทีให้ได้
ๆ โห
ซึ่งถือว่าเร็วเร็วมาก ๆ ครับสำหรับมอเตอร์ไซค์ Production Bike สมัยนั้น
ฟังดูเหมือนประกาศสงครามความเร็วเลยนะคะเนี่ย แล้วพวกเขาก็ทำได้จริงๆ พอเปิดตัวปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด เจ้า Kawasaki เอช วัน Mark สาม นี่ก็กลายเป็นหนึ่งในมอเตอร์ไซค์ที่เร็วที่สุดที่หาซื้อได้เลย
ใช่ครับ ขึ้นแท่นเลย
สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่ววงการเลยค่ะ เรียกว่าใครอยากเร็วสุดตอนนั้นต้องนึกถึง เอช วัน ก่อนเพื่อนเลย ทีนี้มาถึงหัวใจสำคัญที่ทำให้มันแรงขนาดนั้น เครื่องยนต์ มันคือเครื่อง ห้าร้อยซีซี แบบ สาม สูบเรียง สอง จังหวะ ระบายความร้อนด้วยอากาศ
ครับผม
นี่แหละค่ะที่มาของชื่อเล่น The Triple
ตรงนี้เลยครับ จุดเด่นแล้วก็เป็นที่มาของ character ที่แบบ จัดจ้านมาก ๆ ของ เอช วัน คือเครื่องยนต์ สอง จังหวะเนี่ยหลักการทำงานมันต่างจาก สี่ จังหวะที่เราคุ้นๆกันในรถส่วนใหญ่ตอนนี้ อธิบายง่าย ๆ ก็คือ มันให้กำลังทุกๆ รอบที่ลูกสูบลงเลยครับ ไม่เหมือน สี่ จังหวะที่ให้กำลังเว้นรอบ มันเลยรู้สึกพุ่งพรวดทันทีที่บิดคันเร่ง แบบไม่ต้องรอรอบเลยกำลังมาเร็วมาแรงมาก
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ ทำไมถึงบอกว่ามันตอบสนองฉับไวมาก ๆ
ใช่ครับ แล้วพอมารวมกับน้ำหนักตัวรถที่ก็ถือว่าค่อนข้างเบานะครับสำหรับรถขนาดกลางยุคนั้น ผลก็คืออัตราส่วนกำลังต่อน้ำหนักที่สูงมากๆ มันเลยสร้างอัตราเร่งที่แบบดึงกระชากชนิดหลังติดเบาะเลยครับ ที่ว่ากันว่าถ้าไม่พร้อม ไม่เก๋าพอ มีหงายหลังได้ง่าย ๆ เลย
ในบทความบอกว่า quarter mile ประมาณ สิบสองจุดสี่ วินาที หรืออาจจะเร็วกว่านั้นด้วยซ้ำในการทดสอบบางทีนะคะ
ครับ เร็วมาก
ซึ่งไม่แค่เร็วกว่ามอเตอร์ไซค์คู่แข่งหลายรุ่นนะคะ แต่พวกรถยนต์ muscle car อเมริกันดัง ๆ บางคันก็ยังตามไม่ทันเลย
ใช่ครับ ตรงนั้นน่าทึ่งมาก
แล้วก็ยังมีเรื่องเสียงอีก เอกลักษณ์ของ สาม สูบ สอง จังหวะ ที่เขาว่ากันว่ามันแหดแสบแก้วหูเลย ไม่เหมือนใครจริง ๆ
อืม เสียงนี่ signature เลยครับ มันไม่ใช่เสียงทุ้มๆ นุ่มๆ แบบสี่จังหวะนะ แต่มันเป็นเสียงแหลมๆ ดิบๆ ที่แบบบอกเลยว่าพลังพร้อมจะระเบิดตลอดเวลา
เป็นส่วนหนึ่งของเสน่ห์ดิบๆ ของมันเลยนะคะ เนี่ยฟังดูน่าตื่นเต้นเร้าใจมากเลยค่ะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ เหรียญมันมีสองด้านเสมอ ความเร็วสุดขั้วแบบนี้มันก็มาพร้อมกับชื่อเสียงอีกด้านที่ดังไม่แพ้กัน คือเรื่องของการควบคุมที่แบบท้าทายสุดๆ ตรงนี้แหละค่ะ ที่ทำให้เรื่อง เอช วัน มันซับซ้อน แล้วก็เป็นตำนานที่เล่ากันในหลาย ๆ มุมเลย
ประเด็นนี้ดาบสองคมของ เอช วัน เลยครับ คือเทคโนโลยีที่ทำให้มันเร็วสุดๆ เนี่ย กลับกลายเป็นเอ่อต้นตอของปัญหาที่สร้างชื่อเสียให้มันเหมือนกัน ข้อมูลจากวิกิพีเดียระบุหลายปัจจัยเลยอย่างแรก โครงสร้างตัวถังหรือเฟรม ยุคนั้นเทคโนโลยีมันยังไม่ได้ไปไกลเท่าตอนนี้ทำให้โครงรถ เอช วัน มันมีความยืดหยุ่นตัวค่อนข้างสูง คือพอเจอแรงเครื่องมหาศาล โครงมันอาจจะบิดตัวให้ตัวได้ ส่งผลเสียต่อเสถียรภาพการควบคุมโดยเฉพาะตอนเข้าโค้งเร็ว
นึกภาพตามเลยค่ะ เครื่องแรงขนาดนั้น แต่โครงอาจจะยังรับไม่ค่อยไหว แล้วมีเรื่องอื่นอีกไหมคะ
มีครับ ระบบกันสะเทือนก็เป็นแบบพื้นฐานตามยุคสมัย ไม่ได้ซับซ้อนปรับละเอียดอะไรมากเหมือนรถใหม่ๆ แล้วก็อีกปัจจัยสำคัญที่พูดถึงกันบ่อยมากคือ การกระจายน้ำหนักที่มันค่อนข้างเทไปข้างหลังเยอะ หน้ารถเลยเบา ซึ่งส่งผลโดยตรงเลยครับ อาการล้อหน้ายกหรือ wheelie เนี่ย
เรื่องยกล้อง่ายนี่ได้ยินบ่อยมากเลยค่ะ เกี่ยวกับ เอช วัน ว่ากันว่าแค่กระแทกคันเร่งผิดจังหวะนิดเดียว ล้อหน้าพร้อมลอยเลย
ครับผม
โดยที่คนขี่อาจจะไม่ได้ตั้งใจด้วยซ้ำซึ่งถ้าคุมไม่อยู่ก็น่ากลัวมากนะคะ
ถูกต้องครับ และที่ซ้ำเติมปัญหาการควบคุมให้หนักเข้าไปอีก ก็คือระบบเบรก ใน เอช วัน รุ่นแรกๆเลย ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ถึง เจ็ดสิบเอ็ด เนี่ย ใช้ดรัมเบรกทั้งหน้าทั้งหลังเลยครับ
ดรัมเบรกเหรอคะ กับความเร็วขนาดนั้น
ใช่ครับ ซึ่งเมื่อเทียบกับกำลังและความเร็วระดับนั้นแล้ว ประสิทธิภาพการหยุดรถนี่อ่าน่าเป็นห่วงเหมือนกัน โดยเฉพาะตอนถนนเปียก หรือเบรกร้อนๆจากการใช้หนักๆ ประสิทธิภาพจะลดลงไปอีก น่าใจหายเลย
โห ฟังดูเป็นการผสมผสานที่น่าหวาดเสียวเหมือนกันนะคะ เครื่องแรงสุดๆ แต่โครงให้ตัวได้ เบรกก็อาจจะเอาไม่ค่อยอยู่ แล้วยังจะยกล้อตลอดเวลาอีก
ปัจจัยทั้งหมดนี่รวมกันเลยครับ โครงสร้าง การกระจายน้ำหนัก แล้วก็เบรกทำให้ เอช วัน March สาม เป็นมอเตอร์ไซค์ที่ต้องการทักษะ สมาธิและความเคารพจากคนขี่สูงมาก มันไม่ค่อยให้อภัยความผิดพลาดง่ายๆครับ และนี่คือที่มาของฉายาที่น่ากลัวนิดๆว่า Widowmaker
Widowmaker
ครับ แปลตรงๆก็ตัวสร้างแม่ม่าย หรือถ้าให้เห็นภาพก็อาจจะเรียกว่าม้าพยศมรณะ ซึ่งมันสะท้อนความอันตรายความเสี่ยงที่คนขี่ต้องเจอเวลาอยู่บนหลังเจ้าสามสูบนี้ได้ชัดเจนเลยครับ
ได้ยินฉายา Widowmaker แล้ว เออ ขนลุกนิด ๆ เลยค่ะ แต่แน่นอนว่าคาวาซากิเองก็คงไม่ได้นิ่งนอนใจกับเสียงวิจารณ์หรือชื่อเสียงด้านลบตรงนี้ใช่ไหมคะ มีการปรับปรุงอะไรบ้างไหมคะในรุ่นหลัง ๆ
ทางคาวาซากิรับทราบดีครับ แล้วก็พยายามแก้ไขในรุ่นปีต่อๆมา ข้อมูลบอกว่ามีการปรับปรุงหลายอย่างเช่น เสริมความแข็งแรงให้โครงรถ ลดอาการบิดตัว เพิ่มเสถียรภาพ บางรุ่นมีใส่ตัวกันสะบัดที่แฮนด์หรือ steering damper มาจากโรงงานเลย เพื่อช่วยลดอาการแฮนด์สะบัด หรือ tank slapper ที่ความเร็วสูงๆ ซึ่งอันตรายมากครับอาการนี้
แล้วเรื่องเบรกล่ะคะ มีอะไรเปลี่ยนแปลงสำคัญไหม
อันนี้เปลี่ยนใหญ่เลยครับ ตั้งแต่รุ่นปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง เป็นต้นมา เอช วัน Mach สาม ได้อัปเกรดเบรกหน้า จากเดิมที่เป็นดรัมเบรกเนี่ย เปลี่ยนมาใช้ดิสเบรก
อ๋อ เป็นดิสเบรกแล้ว
ครับ ซึ่งถือว่าเป็นการพัฒนาที่สำคัญมาก ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการหยุดให้ดีขึ้นชัดเจนเลย สร้างความมั่นใจให้คนขี่ได้มากขึ้นเยอะครับ
การปรับปรุงพวกนี้มันช่วยให้ เอช วัน เชื่องลงเยอะไหมคะ มันยังเป็น Widowmaker อยู่หรือเปล่าคะหลังจากนั้น
เป็นคำถามที่ดีครับ คือจริง ๆ การปรับปรุงพวกนี้ช่วยให้ เอช วัน ขี่ง่ายขึ้น ปลอดภัยขึ้นกว่ารุ่นแรก ๆ แน่นอน โดยเฉพาะเรื่องเบรก แต่โดยพื้นฐานแล้วด้วย character เครื่องยนต์ สอง จังหวะ สาม สูบ ที่ยังไงก็ยังดุดันอยู่ แล้วก็โครงสร้างพื้นฐานที่อาจจะยังไม่ได้ล้ำเท่าคู่แข่งบางค่าย ที่เน้นเสถียรภาพมากกว่า แหล่งข้อมูลก็ยังบอกนะครับว่า เอช วัน Mark ทรี ก็ยังเป็นรถที่ต้องใช้ความระมัดระวัง แล้วก็ทักษะสูงในการควบคุมอยู่ดี เมื่อเทียบกับมาตรฐานรถยุคเดียวกัน อาจจะอันตรายน้อยลง แต่ก็ยังไม่ใช่รถสำหรับมือใหม่ หรือคนที่ใจไม่ถึงอยู่ดีครับผม
แสดงว่าถึงจะปรับปรุงแล้ว ดี เอ็น เอ ความดิบความเถื่อนก็ยังอยู่ไม่หายไปไหนสินะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ
แล้วความสำเร็จของ เอช วัน นี่ มันส่งผลต่อรุ่นอื่น ๆ ของคาวาซากิด้วยไหมคะ
โอ้โห ส่งผลมากครับ ความสำเร็จทั้งยอดขาย และโดยเฉพาะในแง่ชื่อเสียง ไม่ว่าจะดีหรือร้ายเนี่ย ของ เอช วัน Mark ทรี มันสร้างภาพลักษณ์ให้คาวาซากิเลย ว่าเป็นค่ายที่ทำรถแรง เร้าใจ แล้วมันก็ปูทางไปสู่การพัฒนารุ่นพี่ที่ใหญ่กว่าแรงกว่าเดิมอีก นั่นคือ เอช ทู Mark โฟร์ ที่เปิดตัวตามมาปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง
อ๋อ เอช ทู ที่ใหญ่กว่า
ใช่ครับ เครื่อง สาม สูบ สอง จังหวะเหมือนกัน แต่ขยายเป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ ซีซี ซึ่งก็สร้างตำนานความแรงความพยศในแบบของตัวเองต่ออีกบทเลยครับ
เอาละค่ะ เราไล่เรียงกันมาตั้งแต่จุดกำเนิด ความแรงสุดขั้ว ปัญหาการควบคุม ฉายาสุดโหด การปรับปรุงแก้ไขจนถึงรุ่นพี่ที่แรงกว่า ทีนี้ลองมาสรุปกันหน่อย ทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับ Kawasaki เอช วัน Mark ทรี คะทำไมมอเตอร์ไซค์ที่ขึ้นชื่อว่าคุมยากอันตราย ถึงยังถูกยกย่องเป็นตำนาน เป็นไอคอนที่นักสะสมอยากได้มาจนทุกวันนี้ล่ะคะ
ผมว่าคำตอบมันซับซ้อนนะครับ มีหลายมิติเลย คือ เอช วัน Mark ทรี มันไม่ใช่แค่รถ แต่มันเป็นเหมือนปรากฏการณ์ทางวัฒนธรรมอย่างหนึ่ง มันเป็นตัวแทนของยุคสมัยหนึ่งชัดเจนมาก ยุคที่การหาความเร็วหาพละกำลัง ดูเหมือนจะเป็นเป้าหมายสูงสุดของผู้ผลิตบางราย โดยเฉพาะในตลาดอเมริกา ยุคที่เทคโนโลยีเครื่องยนต์ โดยเฉพาะ สอง จังหวะเนี่ย มันกำลังไปข้างหน้าเร็วมาก ชนิดที่ว่าเทคโนโลยีโครงสร้าง เบรก ช่วงล่าง ยุคนั้นอาจจะยังตามไม่ทันเท่าไหร่
เหมือนเป็นยุคของการลองผิดลองถูกที่ค่อนข้างจะสุดขั้วเลยนะคะ กล้าสร้างอะไรที่มันแบบทะลุขีดจำกัดออกมา
ใช่ครับ มันสะท้อนความกล้า หรืออาจจะเรียกว่าความบ้าบิ่นนิด ๆ ของคาวาซากิด้วย ที่กล้าจะดันสมรรถนะออกไป แม้จะรู้ว่าต้องแลกกับความท้าทายในการคุม แล้วที่น่าสนใจคือ ไอ้ความอันตราย ความดิบเถื่อนเนี่ยแหละครับ ที่ดูเหมือนจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของเสน่ห์ที่ดึงดูดคน มันมีความท้าทาย ตื่นเต้น มีเรื่องเล่า มันไม่ใช่แค่เครื่องจักร แต่มันมีชีวิต มี character ชัดเจนมาก
เห็นด้วยเลยค่ะ พอฟังแบบนี้แล้วนึกภาพตามเลยว่า มันต้องเป็นประสบการณ์ที่เข้มข้นมากๆสำหรับคนที่ได้ขี่ในยุคนั้น ไม่ใช่แค่เดินทาง แต่มันคือการต่อสู้ การควบคุม การเอาชนะ ทั้งเสียง แรงสั่นสะเทือน อัตราเร่งที่ดึงกระชาก อือหือ มันคือมอเตอร์ไซค์ที่เรียกร้องทุกประสาทสัมผัสจริง ๆ นะคะ
และนั่นอาจจะเป็นเหตุผลครับว่าทำไมมันยังเป็นตำนานในยุคนี้ ที่มอเตอร์ไซค์เต็มไปด้วยเทคโนโลยีช่วยขี่ทำให้ขี่ง่าย ปลอดภัยขึ้นมาก เอช วัน Mach สาม มันเหมือนพาเราย้อนกลับไปสู่แก่นแท้ความสัมพันธ์ระหว่างคนกับเครื่องจักรที่มันดิบกว่า ตรงไปตรงมามากกว่า มันคือบททดสอบฝีมือและจิตใจจริง ๆ ครับ
สรุปแล้วจากการเจาะลึกข้อมูลในวิกิพีเดียวันนี้ Kawasaki เอช วัน Mach สาม ก็คือภาพสะท้อนของการไล่ตามความเร็วสูงสุดแบบไม่ประนีประนอมเลยนะคะในยุคนั้น เป็นมอเตอร์ไซค์ที่มอบประสบการณ์สุดขั้ว ทั้งความตื่นเต้นเร้าใจที่หาที่เปรียบไม่ได้ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็เรียกร้องทักษะ ความเข้าใจและความเคารพสูงสุด จากคนที่คิดจะมาคุมมัน
มันคือตำนานสองด้านจริง ๆ ครับ ด้านหนึ่งคือความสำเร็จทางวิศวกรรมที่น่าทึ่งนะ ในการรีดกำลังมหาศาลจากเครื่อง สอง จังหวะ ห้าร้อย ซีซี ออกมาได้ในยุคนั้น แต่อีกด้านมันก็เป็นบทเรียนราคาแพงเรื่องความสมดุลที่จำเป็นระหว่างกำลังกับการควบคุม มันชี้ให้เห็นเลยว่าการพัฒนาเทคโนโลยีแชสซีสช่วงล่าง เบรก ให้ทันเครื่องยนต์เนี่ยสำคัญแค่ไหน ซึ่งเป็นเรื่องท้าทายมากในยุค เจ็ดสิบ
และนี่ก็คือคำถามชวนคิดทิ้งท้ายค่ะสำหรับผู้ฟังทุกท่าน ลองจินตนาการดูนะคะว่า ในโลกที่ไม่มีระบบอิเล็กทรอนิกส์ช่วยอะไรเลย ไม่มี traction control ไม่มี wheelie control ไม่มี เอ บี เอส การได้เผชิญหน้ากับพลังดิบๆ อัตราเร่งที่กระชากวิญญาณ เสียงคำรามที่เป็นเอกลักษณ์ของ เอช วัน Mark สาม ตรงๆ เลยเนี่ย มันจะให้ประสบการณ์การขี่ที่ต่างจากรถสมัยใหม่ที่เราคุ้นเคยกันขนาดไหน แล้วอะไรคือแก่นแท้ของเสน่ห์ที่ทำให้มอเตอร์ไซค์ที่ได้ชื่อว่าอันตราย และต้องใช้ฝีมือคันนี้ยังคงสะกดใจคนทำให้ราคามือสองในตลาดคลาสสิกพุ่งสูง และก็กลายเป็นตำนานที่ถูกตามหา พูดถึงไม่รู้จบมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ